สวัสดีครั้งครับทุกท่านครับ ช่วงบ่ายๆของวันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับ หลังจากปิดบูธจากการออกตระเวนแสดงและจำหน่ายไม้และวัสดุปลูกตามงานอีเวนต์แถบภาคตะวันออก ครั้งหลังสุดก็ที่บ้านอำเภอที่สัตหีบชลบุรี กลับเข้ามาสู่อาณาจักร KG อดีเนียมแล้ว เราก็จะได้นำไม้ต้นนี้นะครับ ซึ่งเข้าลวดในสไตล์บอนไซแล้วไปเปลี่ยนดินกระถางให้เขาใหม่ครับ เราก็จะเปลี่ยนจากกระถางพลาสติกสีดำนั้นนะครับ มาใส่เป็นกระถางปูนปั้นนะครับ สไตล์ทรงบอนไซนะครับ ทรงแบนนะครับ ทรงแบนค่อมเตี้ยนะครับ เราก็ใส่วัสดุปลูกและก็ปุ๋ยละลายช้าไว้ และก็พร้อมจะย้ายจากกระถางเดิมของเขามาตั้งวางปลูกในกระถางใหม่นะครับ พอเรายกออกจากกระถางเดิมเขาแล้ว เราก็มาแคะดินเก่าออกนะครับ ก็ค่อยๆแงะคลายที่รากเขาพันกันอยู่นี่นะครับ ออกมาเพื่อจัดรากให้เขาใหม่นะครับ ในแต่ละด้านนะครับ เราก็แคะดินเก่าและสยายรากเก่าออกให้หมดเลยนะครับ ที่เขาพันๆกันอยู่นั่นน่ะ เราก็คลายออกมานะครับ อย่างจุดเหล่านี้นะครับ ก็ยืนยันนะครับคือการจัดสดนะครับ ถ้ายังไม่มีความชำนาญ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะขณะนี้เรามีความชำนาญอยู่แล้ว ยังโดนรากหักไปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะรากเหล่านั้นบางครั้งเราอาจจะตัดแต่งได้อยู่ในภายหลัง ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็จะได้เอาดินเข้าไปวัสดุปลูกเข้าไปใส่ในจุดที่เป็นโพรงรากเพื่อยึดให้เขาได้ตั้งตรงเป็นการปลูกเรียบร้อยเลยนะครับ ก็อัดดินใส่ไปจนเกือบได้เต็มได้ทั่วทุกด้านแล้วนะครับ ซึ่งกว่าจะปั้มมาได้ขนาดนี้ก็โหเมื่อยตุ่มเหมือนกัน เล่นเอาข้าพเจ้าเมื่อยตุ่มเลยนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดครับกลบดินให้ไปสวยงามต่อไปครับ และแล้วเราก็ทำสำเร็จนะครับ การเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับไม้ต้นนี้นะครับ ในสไตล์บอนไซสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ หลังจากนี้ก็จะนำไปพักในที่พักไม้ในที่อนุบาลไม้ ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ